ฮะ
กราบสวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นในคอมกันนะครับ
หนึ่งพันเหรอ เอาเนี่ยรู้สึกนี้แย่เลย
โอเคครับ อันนี้นะฮะ อีเวนต์ใหม่
หนึ่งช่องเหรอ
ก็ไม่ได้ทำช่องนานนะครับ
อันเดียวหนึ่งช่อง
หนึ่งช่องสีขาวหนึ่งอัน
อ๋อนี่แหละ
โอเคค่ะบิลให้เรียบร้อย
โอเคครับ
แล้วก็ ข้าวรัดกุ้ง
ยังนะครับ วันนี้ผมมาเล่น
ข้าวรัดเดี่ยวสองรูสีขาวสิบตัว
เดียว
เฮ้ยนี่เจอเลย บนคอมเล่นยากมากเลยนะ
เยอะติดตัวครับ
มันคอมนี่มันเล่นยากอ่ะอ่ะอ่ะ
ช่องครับ
แล้วก็สอง
โอ้ยกระโดดกระโดดตกกดตรงไหนวะ
แล้วก็
กระโดดตรงนี้ ใช่แล้ว
อีกสิบ
ระเบิดคอม
อ่าเท่าไหร่แล้ว ลังละห้าสิบ
วัดบน
ห้าร้อยเลยมั้ง
ไม่ค่อยเก่งนะเล่นบนคอม ถนัดเล่นบนมือถือ ไม่ใช่ ผมบอกแล้วผมเล่นบนคอมอยู่
ลองดูในรังนี้ก่อนผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย อ่ะ ใช่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเนี่ยสี่เมื่อกี้เจ็ดสิบนะอันนี้สี่โอเค เมื่อกี้พี่บอกเก้าวันกิโลนะ
ใช่ค่ะ ห้าสิบโลอ่ะ
อ่ะมาก่อนนะเปิดมาแล้ว อันนี้แปดนะ
มันบอกเลยเล่นบนบนคอมไม่เก่งไอ้กูเล่นในมือถือนะ เดี๋ยวผมขอสลับรหัสก่อนนะครับเป็นมือถือแบบ แบบนะครับ
ชุดรางห้าชุดไหม
ไม่
โอเค
แป๊บนะครับกำลังเข้า
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบ
โอเคครับ โอ้ยไม่น่าเลย
ค่ะสิบตัว
ครับตัว
แล้วก็ข้าวเดียวสิบตัว
วันนี้ตัว
พี่กะ
ข้าว
ราชากะ
ผัดไทย
พอกูเข้ามาโยกก็ใส่สะโพกโยกย้ายไม่เข้าวัดทำบุญเพราะกูนั้นอยากจะโชคร้าย
ได้ ไข่ไฟฟ้าสอง
นะครับ ไม่สน กูนั้นอยากจะโชค โอ้ย
ได้
เล่นไม่เล่นแล้ว
ตู้พลาสติก สีขาวหนึ่งใบแล้วก็กล่อง
โอ้ผมขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมเล่นบนคอม งั้นผมจะเอาจริงแล้วนะครับ
หลายที่เหรอครับ
นะครับ
อันนี้เรียบร้อย
นั่นต่อครับ เธอทำบุญเพราะคุณอยากได้ชื่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราเป็นผู้ช่วยเลยใช่ไหม
อันนี้ค่ะที่เดียวค่ะ พอดีหมอเขียนให้ซื้อแล้วก็เลยต้องเหลือให้
เราเป็นผู้ช่วย
หมอแกจะซื้อให้แต่แต่ว่าพ่อ โทรมา ก็เลยต้อง
แสดงว่าเอลต้องเอาไปให้เป็น เป็นเอล
เอาล่ะทำ